สวัสดีค่ะ เช้านี้นัชชานะคะ เราอยู่กันที่ นครนายกนะคะ อยู่ที่สวนของรองแทนนะคะ ท่านอบต.รองนายกบ้านนานะคะ ค่ะ แล้วก็นี่คือ สวนมะยมชิดนะคะ ผสมผสานด้วยโกโก้ แล้วก็ทุเรียนกล้วยนะคะ เนื้อที่2 ไร่นะคะ รองแทน ท่านรองนายกอบต.บ้านนานะคะ ท่านทำสวนเป็น สวนมะยมชิดนะคะ เป็นแปลงสาธิตนะคะ แปลงที่นี่ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ได้ขึ้นถวายแด่พระเทพของเรานะคะ สาธิตมะยมชิดปลอดสารนะคะ วันนี้ท่านรอง ก็ได้ศึกษา พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ก็คือโกโก้นะคะ เพื่อที่จะ แนะนำให้กับเกษตรกรนะคะ ในการปลูกโกโก้ พืชเศรษฐกิจ แบบยั่งยืนนะคะ โกโก้เป็นไม้เศรษฐกิจ ที่ มหัศจรรย์นะคะ เป็นพืชมหัศจรรย์หรือว่าเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ผลไม้ทองคำนะคะ ทำไมถึงเรียกผลไม้ทองคำนะคะ เวลาที่เขาสุกแล้วอ่ะเขาจะมีลูกที่เหลืองอร่ามเหมือนทองคำและเขาก็จะให้ผลผลิตตลอดปีนะคะ โกโก้ให้ผลผลิตตลอดปีนะคะ มีลูกตลอดนะคะไม่ต้องรอ หน้าฝนหน้าหนาวนะคะเขามีลูกให้ตลอดปี เพียงแต่นะคะเพียงแต่เราต้องให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะ ให้น้ำให้ปุ๋ยให้ทั่วถึงให้ตลอดนะคะสำหรับโกโก้แล้วในทีมของนัชชานะคะ ก็จะให้ปุ๋ยเดือนละ2 ครั้งนะคะ ครั้งละไม่เยอะแต่ว่าเราให้บ่อยนะคะ เราให้เขากินบ่อยๆแต่เราไม่ได้ให้เขากินเยอะนะคะ พี่สำรวยทำอะไรคะ ทำอะไร ผสมเมทาซานใช่ไหม เมทาซาน200 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ วิธีการผสมก็คือ พี่เทไปแล้วใช่ไหม แช่เมทาซานไว้1 คืน เมทาซานใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แช่ไว้ในน้ำ1 ลิตร1 คืนแล้วเราก็มาผสมกับน้ำ20 ลิตร
นมสด
น้ำ20 ลิตรแล้วก็นมจืดอีก1 กล่องนะคะแล้วเราก็จะไปฉีดกัน ตามหลักของความจริงแล้วเราจะต้องฉีดตอนเย็นนะคะ ช่วงเย็นก็คือช่วงตั้งแต่ 17 นาฬิกาขึ้นไปนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาสาธิตกันนะคะเราก็เลย ฉีดช่วงเช้าเช้ามืดได้นะคะ ตอนนี้ยังอันนี้อยู่แต่จริงๆแล้วแมลงอะค่ะ แมลงเขาจะต้องฉีดช่วงเย็นนะคะเป็นการไล่แมลงนี่ผสมนมสดแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีการคลุกเคล้าเหรอคะพี่
ผสมเรียบร้อยในถัง
โอเค
เข้าในถัง
แล้วเราก็จะไปฉีดกันนะคะเมทาซานนะคะสรรพคุณของเขาก็ช่วยไล่แมลงปีกแข็งนะคะ เพี้ยช่วยได้นะคะเพี้ยช่วยได้
ใช่
เราจะอยู่กันที่นครนายกนะคะสวนของ ท่านรองนายกรองแทนนะคะ เรามาสาธิตการฉีดเมทาซานนะคะ โดยคุณสำรวยจันทานะคะ จริงๆ นะคะ ฉีดค่ะรอบโคนนะคะ จริงๆเราต้องฉีดช่วงเย็นนะคะแต่วันนี้เรามาสาธิตการฉีดนะคะ
แต่มันก็ยังเย็นอยู่ครับ
เมทาซานตัวนี้นะคะจะช่วยในการ ไล่แมลงนะคะปีกแข็ง รวมถึงแมลงในดินนะคะ จริงๆแล้วมันต้องมีสายสำหรับสะพายนะคะ แต่ว่าของท่านรองเขาใส่รถแต่เราหารถไม่เจอนะคะวันนี้ เจ้าของสวนออกงานนะคะวันนี้ คนดูแลสวนมาจัดการแทน
ครับโชคดีมีสวนอยู่นครนายกด้วย
พี่เขามีสวนอยู่นครนายกด้วยนะคะ สวนมะยมชิด มะยมชิดที่โดนน้ำค้างอย่างนี้มันจะติดลูกไหมพี่
ได้อยู่ แต่โดนฝนไม่ได้เลย
อ๋อน้ำค้างได้แต่โดนฝนไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับถ้าไม่งั้นก็ต้องใช้หลังคาครับทำโดมใส่
หลังคาใส่ถ้าปลูก10 ไร่นี่ไม่ทำ10 ไร่เลยเหรอพี่
ครับต้องมีตังค์อย่างเดียวครับ ไม่เหมือนโกโก้ครับ
เมื่อวานนัชชาสืบข่าวมานะคะเขาบอกว่า ปลูกมาทั้งหมด10 ปีนะคะบาง3 ปี4 ปี
10 ปีได้ลูก2
ถึง
ปีครับ
10 ปีได้ลูก2 ปีนะคะ ก็คิดเอาโลละ500หรือว่า5,000ก็จัดไป นะคะ เราไม่ได้ว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ โกโก้ของเราใบสดชื่นขึ้นนะคะวันนี้หลังจากเมื่อคืนโดนน้ำฝนไปนิดหน่อยนะคะ
ฉีดปุ๊บสดชื่นเลย
<laughs> เวอร์แล้วเวอร์ มาอันนี้คือการฉีดเมทาซานนะคะ เมทาซานคือสารกำจัด แมลงนะคะไล่แมลงเป็นสาร อินทรีย์นะคะไม่มีเคมีเจือปนนะคะ ตอนนี้เรามา ฉีดสารเมทาซาน ไล่แมลงให้กับโกโก้นะคะ ในสวนของ
ลอง
ลองแคนนะคะ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนนายร้อยนะคะ
เตรียมทหาร
เตรียมทหารใช่ไหม โรงเรียนเตรียมทหารนะคะ อยู่ตรงข้ามประตู2นะคะ ว้าว บรรยากาศตอนนี้ดูแสงดูแสง นะคะ แล้วก็คนฉีดเมทาซานนะคะ ก็จะ คนฉีดเมทาซาน หลังจากที่เราได้มาสัมภาษณ์ท่านรองแล้วนะคะ เราก็จะได้รู้เลยว่า กว่าที่เราจะได้กินมะยมชิดแต่ละลูกเนี่ย ไม่ธรรมดานะคะ น้องไม่ใช่แมลง โหดร้ายกับน้องมาก
อยู่ใบสวนแล้วนี่
นี่ ในเมื่อวานยังไม่แตกใบอ่อนนะคะ โกโก้วันนี้แตกใบอ่อนแล้ว มา
นัชชามาถึงที่ก็แตก
พอนัชชามาถึงนะคะ ก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีนะคะ ต้นไม้ ว่ากันไป มุมแสงนะคะ ง่ายๆ สบายๆ ชิวๆ